เพชรยนต์สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าคนเก่าคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือสต็อก Altis ของเราเข้ามาอีกแล้ว เย้ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ตอนนี้กำลังมองหารถ Altis อยู่นะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ วันนี้นะคะ ลงมาอีกแล้วเทรลเลอร์หนึ่งนะคะ 6-7 คันเลยทีเดียวนะคะพลาดไม่ได้ก็คือน้องจ๊ะจ๋าก็จะรีบมารีวิวให้ลูกค้าให้ FC ของเพชรยนต์ทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วก็นะคะเป็นแฟนคลับแฟนเพจอยู่นะคะ ที่คอยติดตามดูทุกคลิปของเพชรยนต์เลยนะคะจ๊ะจ๋าก็ขอขอบคุณมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่น้องจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้ามาดูเลยนะคะ ว่าจะมีรถ ไม่เท่าไหร่เอ่ยแต่ต่ำสุดหลักหมื่นแน่นอนนะคะ แล้วก็มีปี 2017 เป็น minor change ทั้งหมดเลยนะคะ และพิเศษกว่านั้นมี 1.8G เข้ามาอีกนะคะ 1 คัน เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูกันเลยนะคะคันแรกเลยนะคะ คันนี้ เป็น 1.8G ตัว S Sport บอกได้เลยว่ามาแค่ 1 ใน 8 เท่านั้นนะคะ นานๆจะเข้ามาทีนึงนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะขอเน้นเลยแล้วกันนะคะ คันนี้เป็นปี 2017 นะคะ 1.8 ตัว S Sport นั่นเองนะคะ แตกต่างกับตัว 1.6G ยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยเป็นปี 2017 นะคะ เครื่อง 1.8 ตัว S นะคะ ได้ราคาคันนี้เสนอมาที่ 520,000 นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ที่ 180,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ภายนอกนะคะ อันนี้เป็นสภาพรถเดิมๆนะคะ เพิ่งลงมาจอดเราก็มารีวิวให้ดูเลยนะคะ มีใครให้มากกว่านี้ไหมนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพามาดูเลยนะคะ ตัว S Sport สวยยังไงนะคะหนึ่งเลยนะคะ ตาไฟนะคะ เป็น multi-reflector นะคะ มาพร้อม Daytime Running แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้ด้วยนะคะ กับทะเบียน 6กก5517 นะคะ ใครชอบคันนี้ใครที่รออยู่นะคะ 1.8 S Sport นะคะ ห้ามพลาดนะคะ แล้วก็มาดูรอบตัวรถกันเลยนะคะ ขนาดสภาพเกรอะๆกลางๆ แบบนี้ น้องจ๊ะจ๋าก็กล้ารีวิวให้ลูกค้าได้ดูเลยหนึ่งนะคะล้อแม็กนะคะ ลายเขาจะไม่เหมือนกับตัว 1.6G ธรรมดานะคะ จะเป็นแม็กนะคะสี two-tone นะคะ ลายสปอร์ตนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเงิน metallic นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ ลูกค้าไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีให้นะคะพับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ และพิเศษกว่านั้นนะคะก็คือติดสเกิร์ตรอบคันนะ นี่คือความพิเศษความแตกต่างนะคะของ 1.8G นะคะ ที่แตกต่างกับตัว 1.6 ยังไงนะคะ 2 นะคะ ไฟท้ายแบบโค้งนะคะ แบบ LED แล้วนะคะ ทั้งไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยนะคะ ลูกค้านะคะ นี่สัญลักษณ์ ES Sport บ่งบอกได้เลยว่ามาของจริงของแท้ของเดิมจากโรงงาน เซ็นเซอร์ถอยนะคะ มีมาให้ 2 จุด แล้วก็กันชนนะคะ ลาย Kevlar เก๋ๆสวยๆ ไปเลยนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ 1.8 ตัว S ซึ่งเป็นสีแดงนะคะ แนวสปอร์ตรอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตไม่ว่าจะเป็นลายแม็กนะคะ แล้วก็ตาไฟนะคะ และก็ ที่ชัดเจนนะคะ หลักๆคือภายในนะคะ ตัว 1.8 S Sport เนี่ยภายในเขาจะเป็นสีดำนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะอ่ะมาดูกันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวแพนไปดู นะคะไมล์อันดับแรกก่อนเลยก็ได้นะคะ น้องตากล้องนะ ไมล์อยู่ที่ 180,000 นะคะ 3,643 กิโลเมตร ตัวนี้เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมจากโรงงานเลยนะคะ เบาะหนังเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ภายในเป็นสีดำทั้งหมด นะคะ คันนี้สภาพเดิมๆนะคะ เบาะไม่ต้องกังวลนะคะ ถ้าลูกค้าบอกว่าทำไมเบาะมีรอยยับมีรอยยุ่ย อันนี้เราแก้ไขให้ได้แน่นอน 100% นะคะ สภาพภายในเดิมนะคะทั้งคันนะคะ อันนี้ก็คือกล้าให้ดูเลยเนาะ ปุ่มนะคะ push start เนี่ยก็มีมาให้อยู่แล้วนะคะสำหรับเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสภาพเบาะเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะด้านหลังก็ภายในก็ถือว่าสภาพยังโอเคนะคะ พร้อมใช้งานอยู่นะคะ แต่เราปรับสภาพให้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะเราดูแล้วเราก็ไปดูคันต่อไปกันนะคะ นี่จ๊ะจ๋าให้ดูสภาพนะคะ โดยรวมของ 1.8 นะคะของ S Sport คันนี้ปี 2017 นะคะ ราคา 520,000 เท่านั้นเองนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นนะคะ 1.6 ตัว G นั่นเองนะคะ ใครอยากได้ไมล์หลักหมื่นนะคะ คอมเมนต์มา อยากได้คันไหน คอมเมนต์มานะคะ ทะเบียนอะไรนะคะ บอกมาได้เลยนะคันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอดูราคาสักครู่นะคะ คันนี้ ทะเบียน 3026 นะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 469,000 นะคะ เป็นปี 2016 นะคะ ก็ไมล์ หลักหมื่นนะคะ ไมล์ 70,000 เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่รอนะคะ รถไมล์น้อยนะคะ อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ไมล์หลักหมื่น 70,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็คันถัดมานะคะ คันนี้เลยนะ เป็นทะเบียน 3866 นะคะ ลูกค้า ราคาคันนี้อยู่ที่ 445,000 นะคะ เป็นปี 2016 เช่นกันนะคะ อันนี้เป็น 1.6 ตัว G นะ อยากได้คันไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ก็ น้องจ๊ะจ๋าก็จะให้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ สภาพภายนอกโดยรวมนะคะ อย่างที่เห็นเลยว่ารถไม่เคยผ่านการชนมาแน่นอน 100% นะคะ ใครที่อยากได้แล้วก็อยากได้ฟรีดาวน์ช่วงนี้กับบ้านเทศกาลสงกรานต์นะคะ ลูกค้าไม่ควรพลาดเลย เพราะว่านะคะเรามีโปรโมชั่นเด็ดๆของทางบอสของเราจัดมาให้ลูกค้าเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า นะคนที่อยากซื้อรถโดยไม่ต้องใช้ตังค์ออกรถแล้วก็ขับฟรีไปก่อน90วันเนี่ยทางเรานะคะมีบริการให้แน่นอนนะคะ ใครอยากได้คันไหนคอมเมนต์เข้ามานะคะรอให้เราล้างทำความสะอาดเสร็จเนี่ยรับรองว่าได้รถเหมือนป้ายแดงแน่นอน 100% เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษีพรบลูกค้าก็ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ถัดมานะคะทะเบียนสวยๆนะคะคันนี้6090นะคะ5กบ6090ก็เป็น 1.6 ตัว G เช่นกันนะคะเป็นปี 2016 นะคะราคาอยู่ที่ 459,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวถัดมานะคะก็ไปดู อีกด้านหลังกันนะคะเพราะว่ามีเยอะมากนะคะ เอาคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าทะเบียนมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย สวยมากนะคะคันนี้ก็เป็นปี 2016 เช่นกันนะคะเครื่อง 1.6 ตัว G นะคะ7093 เลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าขออนุญาตดูนะคะราคาสักครู่นะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 400,000 นะคะ 59,000 บาทเท่านั้นนะคะไม่วิ่งเพียง 130,000 กิโลเองนะคะถือว่ายังวิ่งน้อยอยู่นะคะสำหรับทะเบียนนี้ใครจะเอาทะเบียนไหนคันไหนคอมเมนต์มาก่อนได้ก่อนนะคะซื้อก่อนผ่อนหมดก่อนนะคะลูกค้า ถัดมานะคะคันนี้เลยนะคะก็สวยๆเดิมๆเช่นกันทะเบียน 2891 นะคะคันนี้ก็เป็นปี 16 เช่นกัน 1.6 ตัว G นะคะคันนี้ราคาจะอยู่ที่นะคะ 439,000 นะคะ ถ้าจัดเต็ม สามารถขอนะคะผ่อนระยะเวลานะคะสูงสุดถึง 7 ปี หรือว่า 84 งวด ค่างวดก็จะถูกลงนะคะโอเคพูดง่ายว่าผ่อน 72 งวดนะคะ 8,000 ถ้า 84 งวดก็ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะ แต่บอกได้เลยว่าถ้าใครที่สนใจที่จะมาออก Toyota Altis ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะรับรองได้รถสวยรถดีรถเกรดเอแน่นอน 100% นะคะไม่ต้องกลัวย้อมแมวขายไม่ต้องกลัวนะคะรถคว่ำรถชนมาไม่มีแน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะคะด้านหลังนะคะทะเบียนตัวนี้นะคะ2คันนี้นะ คันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ2883คันนี้นะคะเป็น 1.6 ตัว G เช่นกันนะคะคันนี้ราคาไมล์อยู่ที่ 182,000 กิโลเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ 439,000 นะคะเป็นปี 2016 นะคะ ใครอยากได้นะคะใครรอนะคะอย่าช้านะเห็นคลิปแล้วรีบตัดสินใจเลยนะมีเป็นโกดังแบบนี้นะคะถ้าดูในคลิปที่จ๊ะจ๋ารีวิวไม่สะใจนะคะไม่จุใจก็มาดูที่บริษัทเพชรยนต์ได้นะคะเปิดทุกวันนะคะพร้อมยินดีให้บริการนะคะเซลล์ตั้ง 25 ท่านนะคะรองรับลูกค้ายินดีต้อนรับลูกค้านะคะครบครันนะคะประทับใจแน่นอน มาดูคันสุดท้ายของวันนี้กันค่ะนะคะคันสุดท้ายของวันนี้นะคะ5กว6094คันนี้นะเดี๋ยวขอดูไมค์ก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องทำใจนิดนึงนะคะ ลูกค้าเวลารีวิวทำไมจ๊ะจ๋าดูโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าราคานะคะยังไม่ได้ลงในชีตนะคะ ต้องขอดูในข้อมูลที่บอสส่งมาให้นะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 459,000 นะคะ เป็นปี 16 ไมล์วิ่งอยู่ 110,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ทะเบียนสวยๆเดิมๆนะคะ ใครจะเอาคันไหนจิ้มมานะคะ ชอบคันไหนนะคะ หรือว่าสะดวกที่จะเข้ามาก็จะจ่ายแนะนำก็ลูกค้าจะได้มาทดลองขับ มาเลือกดูนะคะ มาดูทะเบียนนะคะ มาดูภายนอกภายในให้จุใจนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็รีวิวนะคะ ให้ดูเป็นส่วนหนึ่ง แต่รับรองว่ามีให้เลือกมากกว่า 50 คันแน่นอนเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์รอ standby นะคะเอสฟาสภายใน 2 ชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ขึ้นกับเงื่อนไขบริษัทกำหนดและเครดิตของลูกค้าเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วน้องจ๊ะจ๋านะคะ และน้องตากล้องนะคะ ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ